โอ้ รุ่นกว่าใหญ่ครับ ปลา เอาละ อุ้ยแม่ ไซส์ครับ โอ้ยตัวแดงมาเลยครับผม ประมาณนี้ครับผมได้มาก็ทำกินกันนะครับ ก็ถือว่า เป็นเมนูที่เดี๋ยวผมชิมทอดปลากัน นี่ครับทอดปลา น้ำลายไหล ทอดปลาก็อร่อย โอเคครับประมาณนี้ครับผม แกงสับนกก็ทอดปลา เงียบยัง สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนาๆและทุกๆท่านนะฮะที่ชอบและรักในการตกปลาครับ พบกับผมน้าพรมือเก่าฟิชชิ่งอีกครั้งครับที่หมายคลอง4นะฮะ หมายคลอง4นี้เราแทบจะไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะป้าตู่นะคือนานมากเลยฮะคือ โอ้ ถ่ายหรือไม่ถ่ายผมก็จำไม่ได้แต่หลายปีฮะไม่เคยมาถ่ายแต่วันนี้ ไปสำรวจหมายคลอง3มาก็ไม่เท่าไหร่ฮะแต่พอขับมาเจอหมายนี่ชอบเลยฮะเดี๋ยวจะให้ดูสภาพหมายเนี่ยครับ ร่มรื่นครับ มีที่จอดรถพอดีแล้วก็มีมุมที่เรานั่งพอดีเลยมันเป็นเวิ้งพอดีนะฮะคลอง4ฝั่งคลองหลวงนะครับผมที่จะมุ่งหน้าออกไประพีพัฒน์นะฮะ เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายฮะตอนนี้เวลา 11 โมงตรงฮะจะไม่ได้ลงเหยื่อลงคันเลยนะครับผมเอาคันวางเฉยๆครับ นะฮะก็เหมือนเดิมฮะเหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่ง1 กิโล 50 บาทผสมน้ำที่หมายตกได้เลยข้างๆผมนะครับผมมีขายที่ร้านตะวันฟิชชิ่งนะฮะรังสิตร้านลุ่งเจริญมอยี่เทิร์นคลอง5ร้านพี่แดงริมคลอง3นะครับผมฝั่งก่อนถึงธัญญะนะฮะฝั่งติดติดกับธัญญะ แล้วก็ร้านพี่แดงฝั่งคลองหลวงนะฮะแดงฟิชชิ่งที่อยู่คลองหลวงเลยติดกับฝั่งระพีพัฒน์เลยนะครับผม แล้วก็ร้านเบสฟิชชิ่งนะฮะเพิ่งเอาไปลงใหม่ฮะร้านเบสฟิชชิ่งคลอง3ก็มีนะครับผมร้านคลอง2ตลาดพระรูปนะฮะร้านฟัด วัดทางเข้าวัดมะขามนะฮะประมาณนี้ครับผมโอเคฮะอย่ามาตามรุ่นกันครับแล้วให้ดูสภาพหมายครับ มาก็เหมือนเดิมครับ ประตูครับผม เนี่ยฮะก็ลงประมาณ6คันนะฮะ 6-7 คัน ผมอยู่ที่ เยื้องๆกับคลอง4ซอย61นะฮะนู่นครับ ซอย61ตรงข้ามจะมีเสาส่งสัญญาณนะฮะ เนี่ย ก็จอดรถข้างถนนได้เลยครับเนี่ย นะฮะไม่ยื่นนะครับผม ตรงนี้สวยฮะเนี่ย นั่งสบายเลยฮะนี่ร่มต้นอะไรเนาะเนี่ย
ต้นสะเดา อ๋อ มะกอกน้ำ
ฮะ
มะกอกน้ำ
อ๋อมะกอกน้ำฮะข้างๆจะมีต้นมะกอกน้ำนะครับผม ฮะเดี๋ยวเสียเวลาฮะเดี๋ยวลงคันเลยครับผมประมาณนี้ครับ อ่ะโอเคครับผมลงคันไปที่เรียบร้อยฮะประมาณ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 11:10 น.นะครับผมโอเคครับมาตามลุ้นกันครับว่าจะได้เรื่องไหมกับหมายที่ไม่เคยมาเลยครับคลอง4ไม่ค่อยได้ตกครับโอเคครับ หมดแล้ว แต้มแรกครับ ปลาอะไรเอ่ย แต้มแรกเป็นตะเพียนครับ ปลาตะเพียนครับผม นี่เดินไปซื้อเป๊ปซี่ฮะ <laughs> ประตูวัด ปลาตะเพียนโอ้โหนี่เต็มกล้องเลย น้ำ <laughs> เน่าเป็นเน่าอ่ะเอาแล้ว
อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ มีไซส์ครับ ไซส์ปลาอะไรเนาะ ไซส์มีไซส์ขอให้เป็นปลานิลเดียววะ ขอให้เป็นปลานิลครับ ปลานิลเป็นปลาที่ช้อนไม่มีด้วย เป็นไงล่ะที่ช้อนไม่มีด้วยหลุดไหมเนาะ หลุดไหมเนาะหลุดไหมเนาะอุ้ย โอ้โห ตัวแดงมาเลยครับผม แต้มสองฮะแต้มแรกถ่ายไม่ทันครับ นี่แต้มสองครับผม มาแล้วมาแล้ว สวยๆเลย
ค่ะ
สวยๆครับ กินเบาด้วยตึ๊บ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  เอาครับก็ปลานิลนี่เป็นแต้ม2นะครับผมแต้มแรกถ่ายไม่ทันครับ ประตูเป็นคนเอาขึ้น พอดีผมไปยิงกระต่ายมานะฮะก็ถือว่าเงียบนะฮะยังเงียบอยู่ ผ่านไปน่าจะประมาณ2 ชั่วโมงได้แล้วครับผมก็ได้ปลาตะเพียนมา2แต้มปลานิล2แต้ม แล้วเป็นลูกปลากระสูบลูกกระสูบมาแต้มหนึ่งนะฮะเหมือนเป็นปลากระสูบเล็กนะฮะไม่ใหญ่อะไรประมาณสัก3 นิ้ว อ่ะโอเคฮะก็ตามรุ่นกันไปกับหมายคลอง4หมายที่ คิดว่าไม่เคยมาตกเลยครับผมไม่เคยมาถ่ายคลิปเลยคลอง4นะฮะโอเคครับ ปลาลอย
อืมพ่อ เร็ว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 ปลานิลปลานิล
เอาอีกแล้วครับ ปลานิลนะครับผมกินเบามากครับ หมายนี่กินเบามากครับ ขอให้เป็นปลานิลแต่หัวปลานิลครับปลานิล ตะเพียนเว้ย <laughs> ตะเพียนเอาไปสวยครับผม ดูเหมือนจะเงียบนะครับแต่ก็ เมื่อกี้ไปดูเวลา เที่ยง20 นาทีก็ผ่านไปชั่วโมง20 นาทีครับ ได้มา4แต้มแล้วครับผม 4-5 แต้มแล้วโอเคครับ
รอพี่น้องไปจ้ะ
โอ้พี่ตู่ นี่ดูปลาตะเพียนครับ นี่อันนี้ก็กินนะเนี่ยอันนี้กิน โอ้ตะเพียน ตะเพียนไม่แต้มครับผม ก็ถือว่าเงียบเลยฮะเงียบกินห่างตัวแต่ก็พอได้แต้มนะฮะไม่ถือว่าแห้วครับ ใช้แดดเดียวครับ ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง 10 นาทีนะฮะ ก็ผ่านไป2 ชั่วโมง 10 นาทีครับผมปลาก็ถือว่ากินห่างครับแต่ก็ไม่เหงานะฮะ ได้มา ปลานิล2ปลาตะเพียน น่าจะ 3-4 แต้มนะฮะ ก็ถือว่า2 ชั่วโมง 14 นาที ได้มาประมาณ 6-7 แต้มก็ถือว่าโอเคครับผมสำหรับหมายใหม่ไม่เคยมาตกเลยครับคลอง4นะครับ แต่วันนี้ที่มาลงจุดนี้เพราะว่าโอ้โหหมายสวยมากลุ่มลื่นนะฮะ นั่งคุยกับประตูเพื่อนๆกินข้าวกินอะไร จิบน้ำชากันไปนะฮะเนี่ยฮะบรรยากาศที่ผมนั่งกินกันเดี๋ยวให้ดู ประมาณเนี้ย <laughs> นะนั่งข้างรถนะครับ มี อากาศบรรยากาศมันดีนะฮะมันให้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ครับผม ปลา ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่นักตกปลาก็ต้องการได้แต้มอยู่แล้วอยากได้ฮะ แต่บางครั้งเราไปลงหมายที่มันไม่ใหม่อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามีนานาเข้ามาตกไหมเพราะมันไม่มีบาร์มีอะไรเลย นะครับอาจจะไม่มีใครมาอ่อยมาอะไรได้แต้มขนาดนี้ก็ถือว่าหมานของเราแล้วครับผมมีความสุขฮะที่ได้มาตกปลาที่ออกทริปตกปลาทุกวันก็มีความสุขครับ มาตามลุ้นกันต่อไปครับผมโอเคครับ โอ้ โห กินอันนี้ดีกว่าใหญ่ครับ กินต่อหน้า ใหญ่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  ใหญ่เลยเนี่ย โอ้ยลุ้นแต่ที่ช้อนไม่ได้เอามาด้วยนะเนี่ยที่ตัก โอ้โหปลานิลครับปลานิล มาแล้วครับโอ้โห ใสสวยครับผมแต่นั้นน่าจะเป็นตะเพียนว่าไม่รู้ยิกยิกยิกโอ้โหนี่กินต่อหน้าครับเนี่ย ใสครับผมสวยงามครับ แต้ม3ครับผม ชินุ 0.5 ฮะเกือบเนี่ยกินมุมปากล่างครับผม โอเคครับ นี่ตะเพียนเล็กครับ ใส่แดดเดียว อันนี้กินก่อนนะกินแล้วปุ๊บปลานิลมากินตามเอาปลานิลก่อนเพราะตึงมือกว่าครับ ก็ ขออภัยเรื่องเสียงรถเนี่ยฮะเพราะรถ จอดติดถนนเลยครับผมหมายเนี่ย ปลากลางๆคลองไม่ค่อยกินนะฮะ ต้องริมหน่อยครับผมลองตีไปหลายหลายครั้งนะกลางๆคลองไม่ค่อยกิน ปลาริมหน่อยแต่ริมก็จะมีพวก เศษต้นไม้เศษอะไรฮะเยอะเหมือนกันก็พยายามริมเข้าไว้นะฮะมันจะกินถึงห่างตัวแต่ก็ปลานิลเข้าริมนะครับ แล้วก็ช่วงเช้าเราไม่รู้เพราะมันมาสายมาถึงหมายก็ 11 โมงแล้วเช้าเนี่ยอาจจะกินดีกว่านี้หรือเปล่าไม่มั่นใจนะแต่หมายสวย ถ้ามีโอกาสอาจจะมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งมาช่วงเช้าหน่อยนะฮะโอเคฮะตามลุ้นกันอีกสักครั้งครับผม กุ้งเอาไปก้อยไหมครับกุ้ง
นะ
ไปครึ่งถังอ่ะ
นี่เอาดิ
ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:50 น.นะฮะก็เกือบ 3 โมงแล้วฮะ ก็พอแล้วครับผมช่วง หลังบ่ายโมงครึ่งมาก็เงียบๆครับผมก็พอได้กับข้าวฮะก็ถือว่าเป็นหมายใหม่ที่ อาจจะแป๊บนึงฮะกับข้าวมาครับเดี๋ยว <laughs> พอได้กับข้าวมาด้วยโอ้โห เข้าคอนเทนต์เราเลยหากับข้าวพอดี
ปากกระแยงไงพี่กุ้ง
มีเหรอไม่เป็นไรแล้วอย่าไปดูปากซอย พอดีนักกรุงฮะถ่ายนักกรุงแวะมาหาด้วยนู่น
สวัสดีครับ
<laughs> นักกรุงแวะมาหาก็เลยต้องจากที่นี่ไปเดี๋ยวจะไป นั่งคุยกับเพื่อนๆหน่อยคลอง5นะครับไม่เป็นไรก็ถึงว่าเนี่ยนะเดี๋ยวเอาปลาไปทำอาจจะมีเมนูที่ทำแล้ว เดี๋ยวนักกรุงเขาจะทำปลาอะไรนะ ปลาสับเหรอ
แกงสับนกแกงสับนก
แกงประมาณเขาเรียกว่าแกงสับนกของจังหวัดพิจิตรนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวลองดูเพราะว่าปลาเราก็ได้พอจะได้สักจานหนึ่งอะฮะเดี๋ยวไปดูแต้มกันแล้วกันครับ ก็ไม่เยอะครับ เป็น ปลานิลก็ไซส์สวยอยู่2แต้มนะเนี่ย1 2ปลานิล4แต้มครับเดี๋ยวเอาขึ้นใจเย็นครับประตูใจเย็น เดี๋ยวนับก่อน ปลานิล4นี่ก็ได้ถ่ายแล้วนี่ก็ได้ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวนะ ปลานิล4แต้มเดี๋ยวเนี่ยมันไม่หยุด โอเคปลานิล4ตะเพียน2 4 6ตะเพียน6แต้ม2 2 4 6 10พอดีเลย ปลานิล4ตะเพียน6ครับปลานิลไซส์สวยก็โอเคนะไซส์ไม่น่าเกลียดครับไซส์เนี่ย นะครับคนนี้ ไม่น่าเกลียดเลยนี่ ครับ ไซส์ฝ่ามือครับผม มีอยู่2แต้มนะไซส์สวย นะก็ ประมาณนี้ครับผม รถวิ่งค่อนข้างเยอะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับผมเวลาอัพโหลดคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะฮะจะได้รับชมคลิปก่อนใครก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปบ้าน เพื่อนนะฮะอยู่คลอง5นี่เอง ถ้าทำเมนูอะไรอาจจะถ่ายท้ายคลิปให้ดูนะครับแต่คิดว่ามีเมนูแน่นอนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
พอแล้วโอ้โหจานมาเลย
เอาครับนี่ครับปลาตะเพียนที่เราได้มาน่าจะประมาณสัก6-7 ตัวนะ
หกตัวหกตัว
6 ตัวนี่ครับ
นอชุดตัวนอหง
ก็เดี๋ยวนักกรุงจะทำ
ลาบ
เฮ้ยมึงจะมั่วดิเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อไม่อ๋ออ๋อไม่ใช่ แกงสับนกแกงสับนก
แกงสับนกแต่จริงๆมันไม่ใช่นกใช่ไหม
อืม ไม่เป็นปลาเป็นปลา
เป็นปลาแต่จังหวัดพิจิตร
อืม
หรือคนทางภาคจังหวัดภาคกลางหรือไงวะจังหวัดพิจิตรเขาเรียกแกงสับนกนะ
อืม อืม
ก็มาดูนะฮะก็คือเอาปลามาสับให้ประมาณเนี้ยแต่ไม่ได้ละเอียดยิบนะฮะไม่ได้ละเอียดจนมาเหมือนจะลาบนะ
พอได้เคี้ยว
พอกรึบๆมันเนาะ
อืมพอได้เคี้ยว
นี่ครับหัวเหือเอาหมดครับ
ของมีน้อย
ก็เดี๋ยวมาดูว่าแกงสับนกจะเป็นยังไงนะครับหน้าตา ส่วน นี่ปลานิล4ตัวเราครับเดี๋ยวทอดครับ <laughs> วันนี้หลายกุ๊กหลายกุ๊กประมาณนี้ครับเดี๋ยวทอดนี่ครับกระทะตั้งไว้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเรียบร้อยก็ มาเจอกันที่ หน้าบ้านครับหน้าบ้านกิน แกงสับนกกับทอดปลานิลนะฮะประมาณนี้ครับ
แล้วก็เมา
นะ
แล้วก็เมา แล้วก็เบียร์
กินเบียร์รอเลย
เขียงมันน้อย
เขียนเล็กไปหน่อยนะ ได้ยุได้ยุ นะโอเค
เคียม
เครื่องแกงมีอะไรบ้างเนี่ย
นี่
เดี๋ยวนะพริกแกงนะฮะ มีพริกแกง ต้นหอมสดนะครับ หอมแดงซอยนิดนึง กระชาย อันนี้ก็เป็นผักกระแยง
แยง ลูกโดด
ลูกโดดนะฮะแล้วก็มะเขือพวงฮะหรือภาคอีสานเขาเรียก มะแข้งเป็นบอก <laughs> ประมาณนี้ครับ
อ่ะ
นี่เราก็สับเรียบร้อยแล้ว
เริ่มเลย
เริ่มเลยครับเริ่มเลยเอา ต้องใส่น้ำมันนิดนึง
ใส่น้ำมันจริงๆไม่ใส่ก็ได้นะจริงๆก็ใช้น้ำปลาร้าก็ได้นะ
เหรอ แล้วแต่
โอ้บ้าน
กุ๊กอ่ะ
นี้กินแต่น้ำมันปาล์มเนาะ
น้ำมันปาล์มไม่มีหรอกน้ำมันไอ้นั่น
นะ
แล้วแต่กุ๊ก
เป็นน้ำมันอะไรอะน้ำมันถั่วเหลือง
มันถั่วเหลืองนี่มันลำข้าวเนี่ย
เนี่ย เอ๊ะเทได้แล้วกูรอถ่ายคลิปอยู่
นะกระทะยังไม่ร้อนเร่งสิเร่งเลย
แล้วอ๋อไม่เป็นไร
โอ้เร่งอันนู้นเร่งเออนั่นแหละ ก็เมื่อก่อนขายอาหารก็ใช้กระทะเหล็กเลย มันร้อนไวไง
เราต้องเจียวหอมให้มันหอมพริกมันจะได้หอมไง
เอาหอมแดงลงก่อนนะครับ แกงสับนกสูตร จังหวัดพิจิตรนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่ากินสูตรทุกคนจะเป็นเหมือนอย่างนี้นะสูตรนักกรุงแล้วกันนะ สูตรนักกรุงบ้าๆบอ
เดี๋ยว
ต้องให้เผ็ดๆนะ
ไม่รู้เผ็ดเปล่า ว่ามันน้อยอยู่นะ
หอมแดงลงอุ้ย
กลัวมันกินเผ็ดกันไม่ได้แล้วจะนี่นะ
เฮ้ยแค่นี้ก็โอเคแล้ว
ปกติต้องแบบโอ้โหใหญ่ๆ
<laughs> พอหอมแดงเริ่มมีกลิ่นออกโชยออกมาก็ โอ้โหแล้วไปดูอย่างอื่นบ้างนี่ ปลาเรานี่ ไอ้เล็กนะเนี่ยเต็มกระทะเลยเนี่ยกระทะก็32นะเนี่ย โอ้โหดู
มีน้ำเปล่ามีน้ำเปล่า
เนี่ยนะในเอามาให้แล้วในกา
ต้องมีน้ำหน่อย
ชาบ
อ่า
กลิ่นเริ่มมานะครับกลิ่นหอมเริ่มโชยแล้วครับ
พอไหมพี่แกงไม่พอมีนะ
ฟังเสียงฟังเสียง
ปลาเยอะเปล่า
อืม
ก็จะเบาเบามานี้นะ
นะ
เออเบาไปหมุนเข้าไปในเตา น้ำอยู่ในกา
อ๋อเผ็ดมากนะ
โอ้ยนี่ก็โอเคแล้ว เห็นมากไอ้ลูกโดดเนี่ย
อืม
โดดลงก็
พรุ่งนี้ทำกับข้าวเป็นนะไทยโน่นนะจบ
โอ้แต่กูก็ทำประจำ
อืมอันโน้นนะจบ แต่ไม่มีชูรสนะบ้านนี้ไม่กินชูรส
ไม่เป็นไร
แล้วมีน้ำตาลด้วยเหรอ
น้ำตาลทราย
นิดหน่อย
แล้วมีอะไรอีกอะ
มีแต่น้ำตาลทราย โน่นคุณชายนั่นเขาจะติตลอด ชูรสเยอะ
เอาน้ำลงแล้วก็
อืม
ผัดไปเรื่อยๆครับ
ว้าย
กลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงอ่ะตามบ้านแล้วตอนนี้
นะ
เรื่อยๆ
อืม นี่ก็แป๊บ ไปไปมาๆนี่กลับกลายเป็นพริกนี่ก็เยอะนะไม่พอแล้วเนี่ยโอ้โหได้มาแค่
นี่ ปลาเราก็เริ่มนะเริ่มได้ที่กลับด้านมาฝั่งนึงแล้วครับเริ่มเหลืองแล้วครับ ที่เกียนใช้ได้เนี่ย
ใช่นี่เยอะนะเนี่ย
ร้านนี้เนี่ยพี่แกงมันอร่อยอยู่นะ
เสียงหอมอยู่
เหรอ อ่า
ครับเนื้อนั้นพอได้ที่ก็เนื้อปลาลงครับเนื้อปลาที่เราสับลง
ถ้ามัน อืม ถ้ามันอร่อยก็เราจะได้ นี่เยอะนะเนี่ย
เรารอให้มันกลิ่นอันนี้ออกก่อนเนาะกลิ่นพริกแกงใช่ไหม
อ่า ไปเลย
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยเยอะโอ้โหนี่ ยังไม่ได้ใส่นี่เลยนะ
อืม
เนื้อปลาลงไปแล้ว
พริกแค่ว่าไม่เยอะเยอะนะเนี่ย
ดูหน้าเชฟ ดูหน้าเชฟก่อน ธรรมดาที่ไหนเชฟเรา <coughs> อ่ะก็เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยครับ ผมลืมบอกนะพอเราผัดจนได้ที่แล้วก็เอาน้ำใส่นะครับน้ำใส่ประมาณแบบชำ
โอ้
เนี่ย
เลยแหละเยอะเลย
รสดี
แล้วก็ใส่เกลือ
ก็ดีจริงเหรอ
ใส่เกลือใส่อะไรใส่ไปเลยอยากกินอะไรก็ใส่ไปฮะแล้วแต่เราชอบรสลงรสดีผงชูรสมีใส่ไปแต่บ้านนี้เขาไม่กินผงชูรสนะครับ เราใช้รสดีแทน
มีแต่น้ำตาล
น้ำตาลน่าจะใส่นิดเดียวนะเพราะว่ามันเป็นแกงป่าเราใส่พอให้มัน
อ่าใส่เลย
ตัด
ตัดเค็ม
ให้มันตัดเค็มนิดหน่อยนะ
ใส่พอรู้เป็นน้ำตาลนะ
นิดนึงนิดนึง
น้ำปลา
นี่ถ้ากลิ่นมานึกว่าน้ำยาขนมจีน
ไม่เกลือไม่ใส่
<laughs> กลิ่นไม่เหมือนน้ำยาขนมจีนเลย
อืม เดี๋ยวรอเดี๋ยวเราชิมเนี่ยเราได้รสเสร็จปุ๊บเรา ให้มันเดือดปุ๊บเดี๋ยวเราไอ้นี่เลย
เฮ้ยนี่ขนมจีนหน่อยแล้วได้เรื่องเลยเนี่ยกินน้ำยาอะไรเนี่ย
น้ำยาแล้ว ไม่ใช่แกงป่าแล้ว
ไม่พอ ไอ้นี่เดี๋ยวเอาหอมใส่ก่อนแล้วก็
พอเดือดแล้วครับ ได้ที่แล้วครับตอนนี้เริ่มโมโหแล้ว แกงเริ่มโมโหแล้วก็ใส่อะไรลงไปกระชายมะเขือพวงครับ
สามสี่ตัวน้ำแล้วเริ่ม มีมาหน่อยแล้ว
โอ้แต่รสชาติโอเคเลยพี่ชิมแล้ว น้ำจะเยอะหน่อยแต่พอเราผักลงไปมันก็จะน้ำก็จะ หายไปนิดหน่อย
ได้น้ำอาหารนิดหน่อย
พอไหม
ไม่นิดหน่อยหรอกหายเยอะเลย
หายไปเยอะเลยใช่ไหม
พี่โตจะพอไหม
ว้าว มันเบาที่แต่
นี่เป็นเมนูได้ทั้งกับข้าวทั้งกับแกล้มนะครับ นะอยากทำก็นี่แหละครับที่ผมบอกไปรายละเอียดนะฮะ ปลา7ตัวฮะ6ตัวเอง
หกตัว
โอ้ได้เป็นกระทะ
หกตัว
ตัวก็ไม่ได้ว่าใหญ่นะครับมีไซส์ 4นิ้วอยู่ 2ตัว
เนี่ยมันเริ่มข้นมาแล้วเห็นไหมล่ะ
ดูความข้นมัน
เออ
นี่ต้นหอมหอมสดลงไป
แล้วก็เอาเสียได้ไม่เสียได้มันเฮ้ย
อ่ะนี่ผักกระแยงลงครับ
แล้วก็ผักกระแยงลงก็โอ้โหเป๊ะ
นี่นะครับ ไม่น้อยเลยนะกระทะนี่ใบนี้น่าจะ40กว่านิ้วนะ
เห็นไหม
เฮ้ย40เซนเนี่ยไม่ใช่40นิ้ว นิ้วยาวกว่านี้40เซน กระทะใหญ่กระทะใหญ่
กลายว่าผักน้อยไปอีกไง
ต้องไปสักพักเดี๋ยวไม่ไปเริ่มมันนั่นเองเดี๋ยวพอมีน้ำสุกก็อร่อยอ่ะ
นี่น้ำคลุกคลิกนี่อร่อยแต่มันต้องโอ้โหมันต้องไป เดี๋ยวชิมเลย เอาชิมเลยว่ามีกลิ่นไม่กลิ่นไม่ออกนะ
ให้กูชิมเหรอ
เป็นไง
เริ่มไม่เหมือนน้ำยาขนมจีนแล้ว
เออ
ไม่เหมือนละเหมือนแกงแล้วตอนเนี้ย เพราะเอามะเขือพวงกับผักกระแยงลงกลิ่นหอมมะเขือแยงมาแล้ว
ได้ผักกระแยงสักกำเนอะ
ใช้ได้เลย
ผักกระแยงสักกำ
ดีกว่าไปซื้อกับข้าวกินนะเนี่ยนะเมนูเงี้ยไม่ได้กินบ่อยนะ ต้องทำกินเองครับไม่มีขาย
นี่เสร็จแล้วเนี่ย นี่เสร็จแล้ว
ไม่มีขายเนี่ย
ไหนเอาไว้นั่นแหละ
นะ
ไว้นั่นแหละ
ไม่มีขาย
นี่ในโขกเอาไว้นี่แหละ
โอ้โหนี่ครับก็ขึ้นโต๊ะแล้วครับนี่ครับ แกงสับนกนะฮะฝีมือนะกรุง ไม่รู้จะพูดยังไงคือเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมาก นะครับแล้วนี่เป็นทอดปลานะครับทอดปลา4ตัวนะฮะพอดีเอาแค่2พออีก2ให้เจ้าบ้านไปกินครับ2ตัวจะเล็กกว่านี้นะครับอันนี้ถือว่าไซส์กำลังดี ก็ประมาณนี้ครับผม กับบรรยากาศหน้าบ้านเรานะนั่งกินกัน นี่ครับผมอยู่ที่คลอง5นะครับ คลอง5บ้านนาดิษพี่ชายนกรุงนะครับ โอ้นู่นประตู <laughs> ประตูทำอะไรวะประตูนอนเล่น ก็นะฮะประมาณนี้ครับผมได้มาก็ทำกินกันนะครับ ก็ถือว่า เป็นเมนูที่เดี๋ยวผมชิมทอดปลากัน นี่ครับทอดปลา น้ำลายไหล ทอดปลาก็อร่อย โอเคครับประมาณนี้ครับผม แกงสับนกก็ทอดปลาคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ